สวัสดีครับทุกคนครับและมาพบกับผมอาจารย์ซุป LED อีกแล้วครับ สำหรับช่องอาจารย์ซุปนะครับนายช่างอุปกรณ์ไฟเฟอร์อย่าลืม อี พี ร้อยกว่าแล้วนะครับอย่าลืมย้อนกลับไปดูนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับอาจารย์ซุป LED จะมารีวิว ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ซุป LED นะครับว่าณปัจจุบันสินค้า ล่าสุดที่ออกมาคืออะไรทุกท่านเห็นตู้ใบนี้ไหมครับเป็นตู้ตัวอย่างครับที่ผมทำขึ้นมาเพื่อนำไป demo ให้กับ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์หรือคุณเองเป็นผู้รับเหมา built-in นะครับเป็น turnkey มีโรงงานไม่มีโรงงาน ผมอยากให้ดูสินค้าตัวนี้ไว้จะทำให้งานของคุณหรือตู้หรือตู้ built-in ของคุณดูพรีเมียมนะครับเดี๋ยวตามมาชมว่าตู้ใบนี้มีอะไรที่น่าสนใจให้กับทุกๆคน ชมบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูครับ โอเคนะครับตู้ใบนี้เป็นตู้ตัวอย่างครับเป็นตู้ที่ผม นำหน้าบานกระจกเฟรมอลูมิเนียมนะครับ หน้าบานเป็นกระจกและเป็นหน้าบานสวิงนะครับ มันมีอะไรที่พิเศษกว่าตู้ธรรมดานะครับเรามาดูกัน นะครับ เห็นไหมครับว่าตู้ใบนี้ครับมีอุปกรณ์หลายๆอย่างที่ทำให้ตู้ดูพรีเมียมนะครับ แยกออกมาเป็นอันที่หนึ่งครับก็คือบานที่เป็นบานเฟรมนะครับ จริงๆแล้วบานเฟรมตัวนี้จะทำให้ตู้ดูพรีเมียมผมแนะนำเป็นบานเฟรมที่ slim นะครับและที่สำคัญครับทุกท่านจะเห็นว่าตู้ใบนี้บานสวิงตัวนี้ไม่มีบานพับอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ และปิดไฟดับเห็นไหมครับเปิดไฟติดนะครับ ระบบของบานพับตัวนี้ครับเป็นบานพับพิเศษที่ไม่ต้องมีบานพับตรงกลางตู้สูงได้มากถึงสองเมตรสี่สิบหรือมากกว่านั้นเราคุยกันนะครับแต่จะบอกว่ามีอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับนอกจากบานเฟรมแล้วนะครับที่เป็นบานเฟรม slim แล้วนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเรามีคานอลูมิเนียมด้านบนเพื่อเอาไว้รับน้ำหนักนะครับหลายๆท่านเคยสัมผัสอุปกรณ์บานสวิงที่เป็นบานบนบานล่างแบบนี้เหมือนกันแต่จะเจอปัญหาการเปิดปิดที่ใช้นานไปนานๆก็จะบานตกนะครับและก็ไม่สามารถรับน้ำหนักมากได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับคานบนเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับคานล่างเป็นตัว soft close นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานจะ smooth มากนะครับไม่มีเสียงดังนะครับและที่สำคัญครับนอกเหนือจากตัวบานตัวนี้แล้วนะครับทุกท่านก็จะเห็นว่าปิดแล้วไฟดับนะครับค่อยๆดับ เปิดไฟค่อยๆติดนั่นหมายถึงว่าผมเองได้มีการ develop พัฒนานะครับ ทำแบบร่วมกับลูกค้านอกจากมี หน้าบานตู้ที่เป็นบานเปิด กระจกอลูมิเนียมแล้วมีไม่ต้องมีบานพับตรงกลางแล้วนะครับยังมีการนำอุปกรณ์ไฟ LED นะครับเข้าไปผนวกในการ ออกแบบและสามารถนำไปติดตั้งหน้างานได้อย่างง่ายดายนะครับอย่างตัวอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นไฟ LED STRIPLIGHT นะครับ สามพัน เค นะครับแล้วทุกท่านจะเห็นว่าแสงไม่ได้กระทบวิ่งเข้ามาข้างหน้าเห็นไหมครับว่ามันส่องเข้าไปในตู้ดูจากลำแสง นั่นหมายถึงว่าผมเลือกใช้รางไฟอลูมิเนียมที่เป็นรุ่นที่หักแสงเข้าไปด้านในนะครับจะเห็นว่ามันจะ indirect ไม่เข้าตาและที่สำคัญครับมันจะไม่เห็นเม็ดไฟ LED STRIPLIGHT ถ้าเราใช้รุ่นประหยัดหน่อยที่เป็นเม็ดแต่ถ้าใช้รุ่นไร้เม็ดหรือ ซี แอล บี งานยิ่งสวยงามนะครับและเห็นไหมครับว่า ตัวบานตัวคานเองติดตั้งง่าย คุณไม่ต้องทำอะไรพิเศษกับตู้เลยครับแค่เพียงลดแผ่น top เข้าไปนะครับลดแผ่น ล่างเข้าไปนะครับแค่นั้นเองแผ่นซ้ายแผ่นขวาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าสนใจติดต่อผมเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ ในเรื่องของหน้าบานจบไปแล้วเรามาดูพูดถึงงานระบบไฟบ้างนะครับงานระบบไฟที่เราเตรียมนะครับก็ง่ายมากๆครับเราจะเตรียม งาน ไปที่หน้างานเลยนะครับเราถ้าเราสามารถเตรียมงานไปได้ที่หน้างานเราก็จะทำงานได้ง่ายเห็นไหมครับว่า หม้อแปลงไฟ ที่วิ่งจากไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ต่อมาจากอาคารเราจะซ่อนไว้แบบนี้ครับ แล้วเราก็เดินอุปกรณ์ เซ็นเซอร์ไว้ที่ด้านล่าง เห็นไหมครับตัวสีดำๆตัวนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณต้องการ ออกแบบตู้ที่มีบานพับที่พรีเมียมไม่มี ตัวบานพับตรงกลางและมีระบบไฟแบบนี้ครบถ้วนผมสามารถจัดให้ได้นะครับแล้วคุณก็จะมีตู้อย่างที่คุณเห็นแบบนี้ครับเปิดไฟค่อยๆติดปิดไฟค่อยๆดับ มีมาพร้อมกับหน้าบานอลูมิเนียมที่ มินิมอลนะครับเป็นโปรไฟล์เล็กๆนะครับทำสี ให้เหมาะกับทุกสีที่คุณต้องการเช่นเดียวกันรางไฟผมทำสีให้คุณได้นะครับ จริงๆตัวเซ็นเซอร์ทำได้เหมือนกันนะครับถ้าต้องการคุยกันอีก ทีหนึ่งเคสไปเคสแต่จริงๆแล้วไม่แนะนำนะครับแล้วก็สามารถมีหม้อแปลงมีเซ็นเซอร์มีไฟแบบนี้ครับเป็น cut to size จัดเป็นเซตเป็น modular set ไป เตรียมติดตั้งหน้างานได้อย่างง่ายดายนะครับ และเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการรีวิวสินค้าของ อี พี นี้ของอาจารย์ซุปเห็นไหมครับว่า คุณจะมีตัวสินค้าที่พรีเมียมไปคุยกับเจ้าของบ้านนะครับจะทำให้คุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกในตองอูครับที่เจ้าของบ้านจะเลือกคุณในงาน built-in บ้านให้เขานะครับเหมือนเดิมครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีเพื่อนแนะนำเพื่อนมีผู้รับเหมาแนะนำผู้รับเหมา ค้นหาผมได้ทุกช่องทางออนไลน์ search คำว่านายช่างอุปกรณ์ไฟเฟอร์หรืออาจารย์ซุป LED ครับแล้วอย่าลืมติดตามใน อี พี ต่อๆไปสวัสดีครับ